สวัสดีค่ะทุกคน The group includes Solus Alternative Asset Management and Angelo Gordon, which have been the focus of a worker advocacy campaign seeking contributes to a hardship fund for former employees. มาดูนะคะ The group includes ก็คือกลุ่มเนี่ย รวมไปถึง Solus Alternative Asset Management อันนี้บริษัทหนึ่งนะคะ and อีกบริษัทหนึ่งคือ Angelo Gordon ค่ะ Which คือทั้งสองบริษัทเนี่ย have been which ตัวนี้เป็น relative pronoun นะคะ ซึ่งเชื่อมประโยคนี้กับประโยคข้างหลังนี้ โดยมีประธานคือบริษัท 2 บริษัทที่กล่าวมาคือ Solus Alternative Asset Management แล้วอีกบริษัทนึงคือ Angelo Gordon เพราะฉะนั้นมันเป็นพหูพจน์มันต้องใช้ have been นะคะ have been the focus of the worker advocacy campaign เขาบอกว่าสองบริษัทเนี้ยได้มีการมุ่งที่จะรณรงค์แล้วก็สนับสนุนคนทำงานค่ะ seeking กำลังมองหา contributes contribute ก็คือแจกจ่าย จุดแจกจ่ายอะไรอะแจกจ่ายเงินทุนที่มันมีความยากลำบากอะค่ะ เงินทุนที่แบบมันมีความยากลำบากก็คือแบบเป็นเงินทุนที่น้อยๆ แต่จำเป็นจำเป็นอะไรเนี่ยนะคะ for former employees ก็คือให้สำหรับลูกจ้างก่อนนะคะ ลูกจ้างนี่ก็เติม s เพราะลูกจ้างหลายคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปภาษาแล้วก็การคำนวณค่ะ